สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่พาเพื่อนๆมาดูกระชาย ที่ปลูกเอาไว้เมื่อตอนหน้าแล้งอ่ะ ต้นเขาจะยุบหายไป เพราะว่าเขาไม่ได้กินน้ำเห็นไหมพอเขาได้ฝนขึ้นมาวู้เพื่อนๆดูสิ เห็นไหม นี่เขากำลังแตกหน่ออ่อนๆขึ้นมาเต็มเลย นี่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 เห็นไหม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 กำลังผุดกำลังผุดเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยกำลังผุด น่ากินมากเลยเห็นไหมเพื่อนๆดูสิ เนี่ยเห็นไหม กระชายเนี่ยปลูกไม่ยากหรอกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม หน้าแล้งถึงเราไม่ได้รดน้ำเขาเดี๋ยวเขาทิ้งต้นทิ้งใบ เดี๋ยวพอเขาได้น้ำหน้าฝนเขาก็จะงอกขึ้นมา นี่ไปจิ้มน้ำพริกกิน เฮ้ย ถอนไม่นั่นนี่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  นี่เห็นไหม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  นี่ นี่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  หน่ออ้วนเลย นี่เห็นไหมเพื่อนเพื่อน น่ากินน่ากินน่ากิน นี่เห็นเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่านี่เพื่อนเพื่อนนี่ ได้แล้วเห็นไหมอ่อนๆเลยเห็นเปล่าอ่อนๆเลยเนี่ย เฮ้ยกระชายเรา